อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับผมวันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับเราสองคนนะครับคุณดิดแล้วก็ผมปลั๊กจาก เพจวอลเลย์บอลแล้วก็ YouTube Wantleyball Channel นะครับวันนี้กลับมาในส่วนของ การพรีวิวกันต่อเหลืออีกสองคู่เรายัง ไม่ได้พรีวิวกันไปในส่วนของวอลเลย์บอลเนชั่นลีกสองพันยี่สิบสองรอบสุดท้ายก็จะเป็นสองคู่ในสายล่างนะครับเป็นการพบกันของจีนกับอิตาลีแล้วก็ใครชนะคู่นี้ก็จะไปรอพบกับผู้ชนะระหว่างไทยกับ ทางด้านของตุรกีซึ่งก็เดี๋ยวเราจะพรีวิวกันในวันพรุ่งนี้ต่อไปสำหรับในส่วนของคู่สาวไทยนะฮะอ่ะ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับคลิปนี้ใครที่รับชมอยู่ก็ ขอความกรุณานะฮะรบกวนช่วยกันกด subscribe กดไลค์กดแชร์ ช่องของเราหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแล้วก็จะได้มีคลิปอื่นๆเนี่ยให้ได้ติดตามให้ได้รับชมกัน ต่อไปนะครับในโอกาสหน้า อ่ะไปว่ากันที่เรื่องของ Nation League นะฮะเรากลับมาโซโล่กันต่อในส่วนของ คู่ที่สามนะครับที่เรายังไม่ได้พรีวิวกันไปนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของ อิตาลีแล้วก็จีนนะครับคู่นี้ต้องบอกว่าเป็นคู่ที่อันดับ ใกล้เคียงกันที่สุดคือเป็นการถ้าคือคือถ้าใครดูบาสเกตบอลนะคุณดิษนะอเมริกันเกมนะ
ครับ
ก็คือไอ้คู่เนี้ยคู่ประมาณนี้จะเป็นคู่ที่ใกล้เคียงกันที่สุดคือสี่เจอห้าในลักษณะของการเข้าเพลย์ออฟหนึ่งกับแปดนะ
อ่ะ อ่า ครับใช่ครับ
อืมครับก็ทางด้านของจีนนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่า สรุป ผลงานในรอบแรกก่อนก็ ชนะสิบนะครับแพ้สองมียี่สิบเก้าคะแนนนะฮะเอาจริงๆเนี่ยคือสถิติเขาเท่ากับบราซิลเลยนะเป็นรองแค่สหรัฐทีมเดียวเท่านั้นสำหรับสาวอิตาลี แต่ว่าค่า ratio เซตเนี่ย ไปแพ้บราซิลนิดเดียวคือ เสียมากกว่าบราซิลเนี่ยแค่เซตเดียวแต่ว่าได้เนี่ยเท่ากันก็เลยทำให้จัดอันดับมาแล้วเนี่ยอยู่ในอันดับที่สามนะครับส่วนจีนนะฮะอันดับที่สี่ก็สถิติชนะแปดแพ้สี่นะครับมียี่สิบหกคะแนนเป็นทีมที่มีผลงานมีสถิติเท่ากับทั้งญี่ปุ่นแล้วก็เซอร์เบียแต่ว่าคะแนนของสาวจีนเนี่ยดีกว่า ก็เลยผ่านเข้ามาในฐานะอันดับที่สี่แล้วก็ประกบอ่าประกบคู่มาเจอกันพอดีสามกับสี่
อืม อ่าฮะก็คือจริงๆมันเด้งมาเป็นสี่และห้าแหละเพราะว่ามีตุรกีไปปาดที่หนึ่ง
อ่า ครับ
นะฮะ
อืมอืมใช่ใช่
ครับผม
ครับ เอาอิตาลีก่อนก็ได้
อืม
ครับ
อิตาลีนี่ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยอยู่ในสภาพที่ดีมากเลยนะ เพราะว่าโอเคละ
อา
ผลงานที่อยู่ที่อยู่แค่อันดับสามเนี่ยอาจจะเป็นเพราะในสัปดาห์แรกอะพวกเขาไม่มีซูเปอร์สตาร์อย่างเอโกนูมาเล่นด้วย
มา มาช้าอา
ก็เลย อ่ามาช้าพักไปสัปดาห์หนึ่งก็เลยอาจจะเสียทำแต้มหล่นไปในสัปดาห์แรกไม่งั้นแล้วเนี่ย
ครับ อืม
ผมมั่นใจนะว่าอันดับของอิตาลีต้องดีกว่านี้
ครับ
นะฮะแต่พอโอเคสัปดาห์ที่สองเหมือนกับกลับมาเริ่มซ้อมด้วยกันแต่พอสัปดาห์ที่สามเนี่ยโอ้โหออกฟอร์มแบบเข้ามือมากต้องบอกงี้
อืม ครับ
นะฮะก็ทำให้อิตาลีเนี่ยเป็นเป็นทีมที่น่ากลัวกว่าอันดับที่ได้อะต้องบอกอย่างนี้
อา
นะฮะ
พูดถึงคู่นี้เนี่ย อ่า คุณดิษ จริง ๆ คู่นี้เจอกันมาใน อ่า รอบแรกด้วยนะ เจอกันมาในสัปดาห์แรกเลย ก็เป็นจีนเนี่ยชนะอิตาลีไป
อ่าฮะ
สามต่อหนึ่ง เซต แต่ว่าก็อย่างที่คุณดิษพูดไว้เมื่อสักครู่นี้เป็นอิตาลีในสัปดาห์แรกที่ไม่มีตัวเก่งทางด้านของ
อ่า ใช่
ปอล่า เอโกนู แล้วก็เท่าที่ผมเช็คดูไม่มีชื่อของ อ่า มิเรียม ซิลล่าด้วยนะ อีกคนหนึ่งก็ไม่มี
หลายคนครับผมก็สัปดาห์แรกเนี่ยผู้เล่นที่กรำศึกหนักมาจากลีกยุโรปเนี่ยก็บางคนขอพักพักพักไปหลายคนอยู่เหมือนกัน
ครับ อืม ครับ
นะฮะถึงบอกว่ามันเป็นภาพลวงตาของอิตาลีแล้วกัน
อืม
ทีเนี้ยพอมาถึงในจุดที่แบบอิตาลีเนี่ยอยู่ในสภาพที่พร้อมคือไม่มีไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บแล้วก็ต้องถือว่าตัวหลักๆเนี่ยกำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีโดยเฉพาะเอโกนู
ครับ โอ้ ดีมาก
หรือหรือจะเป็นซิลล่าเอง
เออ ซิลล่าก็ดีครับ
ซิลล่าเองก็ อ่า
ครับ
คือดีกว่าตอนก่อนไปโอลิมปิกอ่ะอยู่ตอนนั้นเป็นช่วงที่ซิลล่า
อืม
drop เกือบจะหลุดด้วยซ้
ครับ
ำนะฮะแล้วในส่วนของตำแหน่งอื่นๆเงี้ยก็ก็เหมือนกับเขาเรียกอะไรอยู่ในมาตรฐานที่สูงอ่ะอย่างบอลสั้นอย่างคนสวยชื่ออะไรนะคนสวย
อ่า Chirichella เหรอ?
อ่าคิเรเคล่าใช่ไหมแล้วก็
กัปตันทีม ครับ
อ่ากับอีกคนหนึ่งโฟลี่ป่ะผมชอบจำชื่อสาวอิตาลีสับสนว่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมเช็กนิดหนึ่ง
นะฮะ
ชุดเนี้ยก็จะมีพวก อ่า Chirichella พวก Danesi Pietini อะไรกลุ่ม ๆ เนี้ย
เออนั่นแหละนั่นแหละอ่ะ
อืม
แล้วก็รวมถึงมือเซตที่เอามาทั้งคู่อย่างทั้งออโลแล้วก็มารินอฟ
ครับ
นะฮะก็ถือว่าแบบคือมันจะมีจังหวะที่เล่นไม่ออกกันบ้างแหละตัวเซตอะแต่ก็พอมีสองคนมาสลับกันเงี้ยมันก็เหมือนแบบช่วย support กันได้ดีขึ้นเพราะว่าเอาจริงๆแล้วก็เป็นมือเซตฝีมือดีทั้งคู่แต่ก็ตามภาษามือเซตก็มีจังหวะที่หลุดจังหวะอะไรเนี่ยประจำ
อา ครับ อืม
แต่ที่
บอลสั้นถ้านัดเจอเราจะเป็น Anna Danesi นะ อีกคนหนึ่ง
อ่าอ่าใช่เดเนซี่แล้วก็คิเรเคล่า
ครับ อืมๆ ใช่
และอีกตำแหน่งหนึ่งที่พูดไม่พูดถึงไม่ได้ของอิตาลีคือลิเบโร
ครับ
ต้องเป็นต้องบอกว่า top three ของของโลกแหละนะดิเจนาโร
อืม ดีมาก
นะฮะใช่ครับ มันทำให้เหมือนแบบอิตาลีเนี่ยมันมีผู้เล่นที่แบบคุณภาพสูงเกือบทุกตำแหน่ง อยู่ที่ว่าจะ
ครับ
on form กันหรือเปล่าแค่นั้น แต่ว่าตอนเนี้ยมันเป็นเหมือนแบบฝันร้ายกับคู่แข่งคือทุกตำแหน่งมันมัน on เนี่ยโดยเฉพาะถ้าไอกานู on เนี่ยคนอื่นมันก็ง่ายขึ้น คือเอกานู
อืม
on คนเดียวมันก็มันก็ชนะได้ได้เยอะแล้วอ่ะ แต่นี่ซิลล่าก็มาลิฟก็เหนียว
ครับ
ตัวเซตก็ไม่ไม่เพี้ยน
อา อืม
ก็เอาอยู่ยากนะ เมื่อต้องบอกว่าอยู่ในฟอร์มที่ดี มีลุ้นแชมป์อ่ะอิตาลีตอนนี้มีลุ้นแชมป์
คือชุดเนี้ยเป็นชุดที่ต้องบอกว่าค่อนข้างจะครบเครื่อง อ่า แล้วก็เป็น
นะฮะ
เป็น เป็นช่วงที่ คือถ้าใครจำกันได้ อะ ย้อนกลับไปอิตาลีเนี่ย มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่ง ช่วงที่กำลังเปลี่ยนผ่าน ก็คือจะเป็นช่วงที่ อ่า ผู้เล่นอายุเยอะ ๆ เนี่ย เริ่ม เริ่มจะทยอยอำลาไป
อ่าใช่อย่าง
แล้วก็มีเนี่ย มีแก๊งเนี้ยดันขึ้นมา แก๊ง Egonu แก๊ง Miriam Sylla เนี่ยดันขึ้นมา ทีเนี้ยจนกลุ่มเนี้ย
ครับ
กลุ่มเนี้ยขึ้นมาโตเป็น เป็นรุ่นใหญ่แล้ว เป็น เป็นรุ่นพี่ในทีมแล้ว
อ่า
ก็จะมีกลุ่มของพวก Danesi พวก Petrini อะไรพวกเนี้ย ค่อย ๆ ดันขึ้นมา อ่ากลายเป็นไอ้
อ่า
ตอนเนี้ยไอ้ สอง Gen ระหว่างล็อตแรกกับล็อตหลังเนี่ย มันเริ่มมาพอดีกันเป๊ะแล้ว แล้วก็อยู่ในช่วงที่สมบูรณ์ คือได้ ได้ทีมที่ดีที่สุดทีมหนึ่งพอดีอะ
อืมใช่
อืม ครับ
ก็ถือว่ากำลังกลมกล่อมสำหรับอิตาลีในช่วงนี้คือลุ้นแชมป์อ่ะฟอร์มตอนเนี้ยสภาพอิตาลีคือลุ้นแชมป์ได้
อา ครับ อืม
ทีนี้พอเราหันกลับมามองจีนจีนที่จีนที่บอบช้ำมาจากโอลิมปิกต้องบอกอย่างนี้นะ
ครับ
บอบช้ำมาจากโอลิมปิกเปลี่ยนโค้ชจูถิงเจ็บโอ้โหคือสภาพหลังสภาพตอนโอลิมปิกของจีนนี่เป็นอะไรที่แบบดาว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 ทุกอย่างแล้วก็เปลี่ยนโค้ชใหม่กลับมาใช้ไคบินใช่ไหม
อา อา ฉายปินครับ
กลับมารับตำแหน่งไชปินกลับมารับตำแหน่งอีกครั้งแต่จูถิงก็ยังไม่หายซึ่งอ่ะปีนี้ก็มีข่าวถึงขนาดว่าจะอาจจะไม่เล่นชิงแชมป์โลกด้วย
อืม อืม
นะฮะส่วนตัวหลักอีกคนนึงคือจางฉางหนิงก็แต่งงานรายการนี้ก็
ครับ
ขอพักไปฮันนีมูนก่อนนะฮะ
อา แฟนแฟนเป็นนักบาส
มันทำให้สองอาวุธ
อืม
เออสองอาวุธหลักของจีนมันหายไป
ครับ
คือปกติสองคนเนี้ยจะไขว้กันนะเป็นหัวเสาสองตัวหลัก
อืม
แล้วก็มีกงเซียนหยูเป็นบีหลังตัวหลักของของสามเสาของจีนโอเคละ
ครับ
พอสองคนนี้หายไปเนี่ยมันก็อ่ะถึงแม้ว่าจะมีหลี่หญิงหญิงที่กำลังพุ่งขึ้นมาแต่ด้วยประสบการณ์ของหลี่หญิงหญิงอ่ะมันยังไม่ไม่เคี่ยวอ่ะคือถามว่าเก่งไหมเก่ง
อา เก่ง
หนักไหมหนักดีไหมดีแต่ในหลายๆอย่างซึ่งให้เด็กอย่างเขาแบกทุกสิ่งทุกอย่างของทีมอะมันเป็นไปไม่ได้
ครับ
โอเคถ้าผ่านอีกสักปีสองปีเนี่ยโอเค หญิงหญิงจะเป็นอีกคนหนึ่ง
อืม
ตอนนี้มันอารมณ์เหมือนจูถิงปีแรกๆอ่ะ ที่เคยแม้กระทั่งมาแพ้ไทยที่ไทยปีสองพันสิบสาม
ครับ อืม
ตอนนั้นคนก็บอกว่าจูถิงดีเป็นดาวรุ่งที่พุ่งมากเลยอะไรเงี้ย แต่แต่มันก็มีจังหวะที่เขาเล่นไม่ออกแล้วเขาแบกไม่ไหวเพราะว่าด้วยเหลี่ยมด้วยคมด้วยประสบการณ์มันยังไม่ถึง แต่พอเขาโตขึ้นมา
หลี่หยิงหยิงตอนนี้ก็ หลี่หยิงหยิงตอนนี้อารมณ์ก็ประมาณ อ่า วอชโกวิช หรือ ปอล่า เอโกนู ตอนขึ้นมาใหม่ๆคือถ้าวันไหนดี
อ่าใช่
วันไหน top form เนี่ย ก็ ก็มาตรฐานสูงเลยอะ แต่ถ้าวันไหนหลุด
นะฮะ
วันไหนเล่นไม่ได้เนี่ย หรือว่าในช่วงสำคัญ ๆ เนี่ย มันยังมีแบบจังหวะพลาดให้เห็นง่าย
อืม
อืม
แล้วปัญหาอย่างหนึ่งของจีนคือหัวเสาที่คู่กับหลีหญิงอ่ะ
ครับ
ยังหาตัวตัวจริงหลักๆไม่ได้
ครับ
คือพยพยายามดัน หลายๆคนสลับกันก็ ก็ยังไม่ไม่คลิกแต่ต้องบอกว่ายังไม่คลิก
อืม
ส่วนส่วนทางด้านของบีหลังกง กงเองเนี่ยมันกงเองก็ไม่ใช่ตัวทำแต้มหลักอยู่แล้วเป็นตัวสมดุลคอยช่วยรับบอล คอยช่วยโจมตีฉาบฉวยอันเนี้ยคือกง
อาใช่ ครับ อืม
เป็นสไตล์เหมือนเหมือนปูมาริกาคือไม่ใช่ตัวทำแต้มหลักไม่ใช่ออกสกอร์หลักอยู่แล้วบีหลังจีน
อา แต่ว่าด้วยประสบการณ์ก็
นะฮะ
ก็โอเคแหละ ด้วยประสบการณ์ของกงเซียงหยูอะ
อ่า
ผมก็กับ เมื่อเล่นกับทีมชุดนี้ที่ไม่มีจูถิงอะ
ใช่
ก็ช่วยได้เยอะระดับหนึ่ง แต่ว่ามันก็ไม่ได้ขนาดว่าแบบไปเทียบกับบีหลังอย่างพวกเอโกนูได้อะ
อ่าใช่ครับ
มันคนละอารมณ์
อืม
อืม
ก็ไม่ใช่แบบคนที่จะแบบทำแต้มยี่สิบแต้มได้ทุกนัดแต่กงอ่ะ
ครับ
ก็สิบกว่าๆก็ถือว่าเออโอเคแล้วแหละสำหรับกง
อา
ส่วนบอลบอลเร็วเองอ่ะโอเคหยานนี่เลิกเล่นไป ไอ้หยวนซิวเย่ยังอยู่ แต่อย่าลืมว่า
อืม
หยานนี่เป็นตัวบล็อกที่มีประสิทธิภาพแบบ สูงนะ
ครับ
อยู่ระดับโลกนะอาจอาจจะไม่เด่นไม่ดัง แต่บล็อกหยานนี่เนี่ยน่ากลัวจริงๆคือเหมือนเป็นคนที่อ่ะต้องเรียกอะไรปิดทองหลังพระ
อืม
ไม่ได้เป็นซุปตาร์ไม่ได้แบบมีชื่อเสียงโด่งดังคือคนก็จะไปจำจูถิงจำหยวนซิวเย่มากกว่า
ครับ ทรงเหมือนไอ้นี่ไหม
ใช่ไหม
เหมือน อ่า Milena Rasic อะ
อือประมาณนั้นแต่มิมิเลน่าอาจจะบุกอาจจะบุกดีกว่าอะไรเงี้ยแต่อย่างนี่มาสายบล็อก
เหมือนเรื่อยเหมือนเรื่อย ๆอะเออ ใช่ อา
คือช่วยช่วยจีนได้เยอะ หยวนเองอ่ะ
ครับ
สูงนะแต่แต่จังหวะบล็อกหลายๆหลายทีก็ยังไม่ละเอียดพอยังไม่แบบ คือบล็อกใหญ่อ่ะ
อืม
แต่ถ้าต้องเคลื่อนที่เยอะๆก็ยังยังผมว่ายังสู้อย่างนี้ตอน ตอน top ไม่ได้
ครับ
นะฮะส่วนคนที่มาแทนก็คือหวังหยวนหยวน
หวังหยวนหยวนนี่ตัวบางใช่ไหม?
อ่าใช่อีกคนหนึ่ง
อา คนตัวบาง ๆ ครับอืม
ครับ ก็ถือว่ากำกำเป็นดาวรุ่งที่มีแววแต่ก็ยังต้องใช้เวลาเก็บประสบการณ์เก็บเก็บเหลี่ยมเก็บคมในแมตช์ระดับโลกเพิ่มขึ้นอีกสักหน่อย
ครับ
นะคือจีนชุดเนี้ยมันจะผมว่ามันจะไปไปสมบูรณ์สุดๆอีกน่าจะไปอีกประมาณปีหน้าหรือปีถัดไปปีโอลิมปิกพอดีอะถ้าถ้าเขาปั้นได้นะ
อา ครับ
ดูดูจากดูจากทรงแล้วถ้าไปตาม step ขั้นตอนที่ถูกต้องไม่มีอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์แบบคนนู้นเจ็บคนนี้เจ็บหรือแบบอะไรเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทุกคนก็น่าจะแบบเออไป peak ได้อีกทีในช่วงแบบอ่ะช่วงโอลิมปิกสองพันยี่สิบสี่
คือบอลสั้นชุดเนี้ย อ่า มันก็จะมีตัวที่ อ่า สรีระอะ รูปร่าง ความแข็งแรงอะ ดูน่าจะไปได้อะหลายคนเหมือนกัน แต่ว่า
อ่ะ
ประสบการณ์เนี่ยน้อยมาก แต่ละคนเนี่ยคือ
อืม
อ่า จะน้อยกว่าหวังหยวนหยวนหมดเลยมั้ง ทั้งพวกเกาอี้
ใช่
พวกหยางฮั่นยู่อะ
ใช่ใช่ครับ
เออ หรือจะมีอีกตัวหนึ่ง ก็คือตัวเล็กอะ เจิ้งอี้ซินน่ะซึ่ง
เรื่องอีซินเรื่องอีซินก็อายุเยอะแล้วแล้วก็เป็นสไตล์แบบฉาบฉวยอ่าใช่
เออซึ่ง ใช่แต่ตัวก็จะเล็ก อืมครับ
เป็นสไตล์ตีมากเน้นตีมากกว่าเน้นบล็อกนะเรื่องอีซินนะ
อา เป็นประเภทเร็ว เร็ว เข้าเร็ว ตัวเล็ก
อ่าใช่เร็ววิ่งเร็วไหลเร็วตีคม
ครับ อืม
ไหลคมอะไรเงี้ยนะฮะก็ก็ยังไม่ไม่ยังดูแบบขาดขาดกันเกินอ่ะจีนตอนเนี้ยถามว่าน่ากลัวไหมก็น่ากลัวนะด้วยความที่มีหลีหญิงขนาดเนี้ยวันไหนแบบตีได้ก็ได้แบบ
ครับ ครับ
ไม่ต้องรับอ่ะนะฮะ
อา
แต่ก็พร้อมที่จะบู่ได้ทุกทุกทุกนัดเหมือนกันถ้าเกิดแบบเล่นไม่ออกอะไรเงี้ย
คือตอนนี้เท่าที่ผมหาเนี่ยยังไม่เห็นทีมชุดสุดท้ายของจีนที่จะมาตุรกี ยัง ยังไม่เจอว่าเขาเอาใครมาบ้าง แต่เท่าที่ดู
ไม่น่าเปลี่ยนตัวมาก
อา แต่เท่าที่ดูจาก line up ที่ส่งมาเนี่ย ก็คือชุดนี้แหละที่มีอยู่เนี่ยค่อนข้างจะดีสุด ๆ ของเขาแล้ว ใน ใน ในศึกเนชั่นลีกครั้งนี้นะครับ พวกหยวนซินเย่ อ่า กงเซียงหยู หวังหยวนหยวนเนี่ย อ่า หลี่หยิงหยิง ติงเสียเนี่ยก็อยู่ประมาณเนี้ย
อืม
ก๊วน ๆ เนี้ย เพราะว่ามันไม่ได้ถึงกับแน่นปึ้กขนาดนั้นน่ะ
อืม
อืม
ก็ต้องบอกว่าอ่าถ้าว่าเทียบกันตอนเนี้ยด้วยหน้าเสือบนหน้ากระดาษเนี่ยเทียบตัวผู้เล่นเทียบฟอร์มบนหน้ากระดาษเนี่ยต้องบอกว่าจีนตอนนี้เป็นรองอิตาลี
ครับ อา เห็นด้วย
อืม
ด้วยชุดนี้นะ ด้วยชุดนี้เอาเราคุยกันแค่ในเนชั่นลีกอา
อ่าอ่าตอนนี้นะอ่ะชุดเนี้ยอ่ะ ดูฟอร์มจากเนชั่นลีกที่ผ่านมาดูจากตัวผู้เล่นมาวางเทียบกันเนี่ยจากฟอร์มผู้เล่นในในนัดหลังๆเนี่ยอ่ะก็ต้องยอมรับว่าจีนชุดเนี้ยยังเป็นรองอิตาลีอยู่
ครับ อืม ผมว่าคู่เนี้ย
แต่ก็ไม่ใช่ว่าอ่ะคุณปากว่าก่อน
อา ผมว่าคู่เนี้ยอารมณ์มันคล้าย ๆ กับ อ่า อเมริกา-เซอร์เบีย
อืม
คือฝั่งหนึ่งเนี่ยมาแบบ โอ้โฮ เต็มชุดอะ พระกาฬทุกตัวเลยกับอีก
อ่า พร้อมมืออาวุธพร้อม
เออ กับอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ชื่อชั้นได้แหละ เอาจริง ๆ ถ้ามาแบบเต็มทีมเหมือนกันก็สู้ได้ แต่ว่ามันไม่เต็ม แล้วมันก็ไม่เต็มด้วยแบบขาดตำแหน่งสำคัญ เหมือนกันเลยอะจีนกับเซอร์เบีย
อืม
อารมณ์เดียวกันเลยอะ
อ่า
<clears throat> ครับ
แต่เอาจริงๆคือเซอร์เบียยังเออจีนยังดูดีกว่าเซอร์เบียตอนนี้
อืม ๆใช่ๆ
ในชุดนี้นะ
ครับ
ฉะนั้นแล้วผมก็ยังมองว่ามันมันไม่ไม่ขนาดแมตช์ไอ้คู่อเมริกาเซอร์เบียผมมองว่าจีนยังมีโอกาสพลิกได้สูงกว่า
อา ครับ
ก็ ก็คงไม่ไม่ขาดอะแต่มีสิทธิ์สามศูนย์
อืม
ผมในมองมุมผมนะมีสิทธิ์สามศูนย์แต่ไม่ขาด
ครับ
เพราะจีนชุดนี้เวลาหลุดก็หลุดกระจุยกระจายนะ
ใช่ อา คือจีนชุดเนี้ย ถ้าดีนะ อ่า เอา เอานับวันที่ดีเนี่ย ก็สู้กับบราซิลได้ถึงเซต ห้า เหมือนกันนะ
อ่าฮะ
เออ ลากถึงเซต ห้า ชนะอิตาลีได้ แต่ก็โอเค อย่างที่บอกไปตอนนั้นอิตาลียังไม่ full team แต่ถ้าวันไหนแกว่งเนี่ย
อ่าก็ว่า
เออก็มีทั้งแพ้ไทย
อ่าดูนัดเจอญี่ปุ่น
เออ มีแพ้ญี่ปุ่น อะไรอย่างเงี้ย โอ้โฮ ยุ่บยั่บไปหมดเหมือนกัน
อ่า
อา หรือวันเจอโดมิอะ
บอกว่า
ที่ว่าน่าจะยาก น่าจะยาก กินสบายเลย
อืม ก็ต้องรอดูว่าจีนจะมามาเวอร์ชั่นมาร่างไหนต้องบอกงี้แล้วกันเรียกว่าสับ
เออ ครับ อืม
มาร่างไหนมาร่างทองหรือมาร่างอะไร
ครับ
ถ้ามาร่างทองอิตาลีก็ร่างเลือดอะเหนื่อย
อา แต่ข้อดีของจีนอย่างน้อยที่สุดเนี่ยในการเจอกับอิตาลี ซึ่งอิตาลีเองก็ว่ากันตามตรงไม่ได้ถึงกับโดดเด่นในเรื่องของบอลรุกที่มันสลับซับซ้อน
อืมอ่าไม่ค่อยใช่
หลัก ๆยังแบบ เอ่อ ยังโจมตีด้วยบอลโครงสร้าง
อืม
ดังนั้นเนี่ยบล็อกจีนยังพอจะได้ต้านอยู่บ้าง
อืมอันนี้มีจริงอันนี้เป็นจริง
อา ใช่ ๆ
คือถ้ามัวแต่ไปเล่นทางใดทางหนึ่งโดยเฉพาะอย่างถ้าไปเน้นที่เอวานูอย่างเดียวอ่ะ สักพักเนี่ยบล็อกจีนต้องจับได้บ้างแหละเพราะว่าส่วนสูงจีนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เป็นรอง
อา ครับ
โอเคแหละเอกนูโดดสามเมตรกว่าแต่ว่าบล็อกจีนก็ร้อยเก้าสิบ
อืม ๆ
ทั้งนั้น
ได้สะกิดอะ
ฉะนั้นแล้วมัน
ก็อาจเออได้สะกิด
เออมันสะกิดได้มันเซฟได้มันมันไม่แบบค่อมแบบหายอย่างอย่างที่เคยที่เราเห็นอย่างนั้นแน่นอน
ครับ อืม เออ ครับ อืม ๆ
นะฮะแต่ก็อยู่ที่แต่อย่าลืมว่าโค้ชอิตาลีก็ไม่ใช่ว่ากระจอกอะมา มาซันติใช่ไหมเออ
Mazzanti ผมว่าชุดนี้ของจีนถ้าเป็นหลังผิงอะ
เออ
อีก อีกหน่อยนะ จะ
อ่ะ
จะน่ากลัวกว่านี้อีกหน่อย
เออ อันนี้อันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมผมผมลืมพูดเลยนะว่า
<laughs> ใช่ๆเออ
โค้ช เนี่ยอ่ะโอเคอ่ะมาซันติเทียบกับชัยบินเนี่ยอ่ะ
เออ พี่ปินแกยังงง ๆ อยู่อะ
คือเออดูบางทีดูชัยบินยังแบบอืมยังมีมุมแบบอะไรวะเราดูแล้วก็อะไรวะอยู่อ่ะ ยิ่งมาเจอแบบจอมเขี้ยวอย่างมาซันติเนี่ยโอ้โห บางทีอิตาลีอาจจะเปลี่ยนรูปแบบก็ได้ อาจจะลุกด้วยหัวเสาลุกด้วยบอลสั้นก็ได้เพราะบอลสั้นเขาก็มีประสิทธิภาพเพียงพอ
อา ครับ อืม
คืออาจจะจับทางกันได้แหละอ่ะจีนตามบล็อกอีโกนูได้บ้าง แต่อิตาลีก็ยังมีไม้สองไม้สามที่จะมาสู้อ่ะผมว่าอย่างนั้นนะด้วยความความเขี้ยวของมาซันติอ่ะ
อะ โอเค ก็อิตาลีสนามสุดท้ายนะ ก็จริง ๆ อะ ถ้าไม่นับตัวหลักที่ ที่เล่นกัน หกเจ็ด คนเนี่ย ก็จะมีอย่างพวก เอวากาลอ เอวากาลอก็จะเป็นตัวเปลี่ยนได้อีก
อืม
ตัวอาจจะเล็ก แต่จังหวะการตีก็จะอีกแบบ
ใช่
อา
อืม
หรือ เปตินี่ เปตินี่นี่ก็เอาจริง ๆ ก็ชั่วโมงนี้เนี่ย เรื่องของความชงความชัวร์เนี่ย เขาก็พอจะเป็นตัวหลักได้ สลับ สลับกับพวก อ่า ซิลล่าได้สบาย ๆ เลย หรือดีไม่ดีผมว่าก็อาจจะเล่นไขว้ซิลล่าไปเลย
อ๋อ อืมพอฝากผีฝากไข้ได้แล้วแหละเบตตินี่เนี่ย
อืม ใช่ เลือกได้หมด อา หรือถ้าจะเอาเก๋า เอาชัวร์ ก็จะมีพวก โบเซตติ อีก
อืม
เออ ก็ ก็ค่อนข้างครบอยู่อะชุดนี้
ก็บอกให้เลือกตอนนี้ผมก็จิ้มอิตาลีครับ
ครับ
นะฮะ
แต่คู่นี้ก็ อื้อฮือ อิตาลีข่มจริงนะ แต่ผมว่ามองมุมจีนก็ มันก็มี มีดิ้นได้เหมือนกันนะ
น่าถึงบอกว่าถ้ามาล่างทองเนี่ย
<chuckles>
อิตาลีก็
เออ
หอบหอบแดกอ่ะบอกงี้เลย
ครับผม
อยู่ที่ว่าจีนเนี่ยจะมาร่างไหนแค่นั้นแหละผมว่าอิตาลีมีมาตรฐานของตัวเองแล้วแหละ
อืมๆ
อยู่ในฟอร์มประมาณนี้แหละ
ครับ อา
ถ้าจีนหลุดก็หลุดกระจายหลุดกระจุยแพ้กระจุยไปเลยแต่ถ้าแบบมาร่างทองก็ยื้อกันแบบ สุดๆเหมือนกันอาจจะ หลายเซตหน่อย
ครับ
นะฮะ
อืม นะอะก็
ก็ต้องต้องติดตามชมอยู่ที่ว่า คุณชอบแบบไหนอ่ะเออ
ผมว่าคู่เนี้ยอยู่ที่เซตแรกอะ ถ้าเซตแรก
เออ
จีนโดนทุบเปิงเนี่ยก็ เรียบร้อยเก็บฉาก
ก็อาจจะไปเลยแล้วอย่างหนึ่งจีนมีปัญผมว่าจีนอะเปลี่ยนตัวไม่ได้เยอะ
เออ
เพราะว่า
ใช่ๆ
กลับประเทศไม่ได้
อืม ๆ
จีนกลับประเทศไม่ได้คือทุกชุดอะถ้าคุณเห็นเนี่ยทุกชุดของจีนเนี่ยผู้ชายด้วย ผู้หญิงชุดใหญ่ด้วย
ครับ
ยู สิบแปดด้วย ยู ยี่สิบด้วย ถ้าคุณตามข่าวของจีนเนี่ยคือ เขาจะไม่กลับมาเข้าประเทศเพราะว่ามันเสียเวลาที่จะไปกักตัวไปอะไรตามระเบียบของรัฐบาล อย่างยูสิบแปดเนี่ยก็อยู่ไทยยาวซ้อมอยู่นี่อุ่นเครื่องที่นี่แข่งรายการนู้นรายการนี้ไปเรื่อย ยู ยี่สิบจบจากคาซัคสถานเขาก็บินไปฟิลิปปินส์ไปเตรียมแข่ง เอ วี ซี ต่อ
อืม ครับ
นะฮะ ก็ มันก็เป็นมันก็เป็น ข้อเสียเปรียบของจีนอีกอย่างหนึ่งแล้วกันคือดึงผู้เล่นเสริมเยอะไม่ได้อะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไม่ได้เหมือนทีมอื่น
ก็ ก็คู่นี้นะ คู่นี้เนี่ย แข่งกันวันที่ สิบสี่ นะ แข่งกันในวันเดียวกับทีมสาวไทยของเรา
ครับผม ก่อนไทย
อา ใช่ๆจะเป็นคู่
อ่าคู่หัวค่ำคู่หัวค่
ครับ เป็นคู่ก่อนทีมสาวไทยของเรานี่แหละ ก็ สิบเก้านาฬิกา นะครับ เอ่อ อิตาลีดูดีกว่านะ ถ้าให้เลือกผู้ชนะเนี่ย
ำเนี่ย
อิตาลีน่าจะชนะได้มากกว่า แต่
อืม
ก็อาจจะได้ดูเกมยาว เกมยืดเยื้อ เออ
อืม
แล้วก็ มุมเล็กๆน่ะ ยังพอมีเหลี่ยมให้พลิกคู่นี้ แต่อาจจะยากหน่อย
อ่า
ครับ
อ่า
อืม
ครับผม
นะ อ่ะ ก็ประมาณนี้สำหรับคู่อิตาลีกับจีนนะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวใครชนะเนี่ยไปรอพบคู่ชนะระหว่างไทยกับตุรกีต่อไปนะฮะ อ่ะ ก็
อ่า
คลิปนี้นะครับ ฝากไว้ประมาณนี้ก็รบกวนช่วยกันกด subscribe ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะฮะ ชาววอลเลย์บอล แล้วก็ทีมงาน
อ่า อีก
นะครับ
อ่าอีกหนึ่งอีกหนึ่งนิดนึงนิดนึง
ครับ
วันนี้ที่คลิปนี้ออนทุ่มหนึ่งนะครับผมบราซิลญี่ปุ่นคู่แรกแข่งแล้วสี่ทุ่ม
อา อืม
ซึ่ง
ครับ
ยู เอส เอเซอร์เบียวันนี้คลิปนี้ออนก็อย่าลืมยืมติดตามชมกันครับ
ครับ อา ได้ครับผม อ่ะ โอเค ก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะ เดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ